สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยครับผมเองครับลู peat ครับวันนี้เราอยู่ในเกมไม่ได้โวเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรซึ่งผมไม่ได้ทำงานไปเรียน ขี้เกียจทำ เหนื่อยก็เหนื่อย ตอนนี้เป็นโรค เศร้าอีกโอ้โหโคตรดีเลยนะโรคซึมเศร้าเนี่ยอะฮะจากคลิปที่แล้วเราไม่ได้ทำไปแค่ไม่กี่วันเองเนาะ ในวันแม่ด้วยดิเออ ซึ่งแมปผมพัฒนาไปอย่างนานมากเลยครับ เราไปดูครับว่าพัฒนาไปถึงดาวอังคารจริงปะ ไปดูกันนะ โอเคครับไป เร็วๆดี เอาเสียงดัง ให้คนอื่นได้ยิน บางทีก็เบาเสียงโคตรน้อยแล้วนะทำไมยังได้ยินเลยวะ มา มาจะไปเล่นเกมเราไปเข้าแมปผมต่อเลยฮะ ไม่ได้เล่นนะใช่ไหมอ่ะฮะเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรบ้างในเกมไม่ใช่ว่าขี้เกียจไปทำอะไร นอนอย่างเดียวไม่ใช่นะ เราต้องพัฒนาไปยังดาวอังคารจริง นะครับทุกคน โอเค นะพัฒนาไปอย่างเยอะเลยครับ แบบผมพัฒนาเยอะไหมเออต้นซากุระตรงนี้ด้วย creeper และกระต่ายยังมีเลย เนี่ยโอ้โหกระต่ายเนี่ยล้าวกระต่ายเนี่ย เห็นไหม มีแม่กระต่ายตัวใหญ่ด้วยโอ้โหไข่อีเตอร์อีก โอ้ย เหมาะกับคนเหมาะกับบูจริงแบบนี้ แบบนี้ใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะอะไรไหมแบบนี้ถูกใครไม่รู้ถือหน้าหิวนะสร้าง เกี่ยวมองมันเลยไม่ได้ดูว่าต้องการอะไรบ้างเนี่ย ดูนะสีที่กูสร้างมามีอะไรบ้างมาดูกัน มา ของที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะจะมีอยู่นะ ก็คือของที่เราจะให้โชว์ตามนี้นะ ของใหม่ในนั้นก็คือพวกนี้ คุณเนี่ยครับของใหม่ พวกนี้เป็นของใหม่หมดเลยฮะทุกคน <laughs> อย่างชอบเลย ของใหม่เต็มเลยเนี่ยดูดิ ดู อะไร เฮ้ยหมวกแต่ใส่หลัง ไข่ปลาโยนได้ ฟองน้ำอันตรายยิงเป็นพลุ ปาก หลอกปืนอันตรายสแตน จี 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 อ่าให้ดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะอืม อันนี้ครับไป กวนตีนเพื่อน ครับอ่ะให้โชว์แค่นี้ก่อนแล้วสอง แล้วสองอันนะครับนะนะครับ แรกก็จะเป็นนี่ใช่ไหมครับ อะไรโอ้ย มันเหมือนเรากำลังถืออะไรเลยไหมโชว์แล้วขึ้นเลยไม่เราถืออะไรวะอ๋อ ถือพลังพิเศษอยู่เหรอ จะปล่อย จะปล่อยพลังพิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยว มันนักเลง อืม นี่ แต่ว่ามันไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ผมไปปรับแต่ผมปรับให้รัวเพื่อมันเสียอันตราย เราไปกดเกมเพื่อนนะครับจะบอก เพื่อน นี่ประกาศจีจี อีกเป็นผู้ ปืนฉีดน้ำกลู ใช้ในวันสงกรานต์เท่านั้นแต่วันนี้วันอะไรวันแม่ ใช่ โหมีมีหน้ามาคลิปวันนี้เลย เป็นน้ำนะครับ ความรัวก็ได้อยู่นะ ตีเป็นฟองน้ำเท่านั้นนะอีอี ตีนเพื่อน อะไรครับอุปกรณ์นะครับไม่ใช่ตีนเพื่อนนะ มันไม่เพื่อนครับติดสโลว์หรอเปล่า ติดฟองน้ำเดินช้ากว่าเดิมอีก อันนี้ ฮีเตอร์ใช้สำหรับการขุดวงจรไฟฟ้า ฮีเตอร์ลูกอมขุดเหมือนฮีเตอร์ไมน์คราฟธรรมดา บอล บอลเกงกิ มันเป็นสีเขียวนะ ลูกศรก็ก็ก็ง่ายมาก เพียงแค่คนนะมีแค่นั้นแหละ ค้อน มันสามารถก็เหมือนดาบธรรมดาแต่เพียงให้ damage มันเยอะกว่า และความ ความคุณและคุณค่าก็น้อยกว่าด้วย craft ยากไหมไม่เออเดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกวิธี craft เลยเพราะยังไม่ได้ใส่ damage ก็น้อยมาก damage ก็ วัดพัดทุกตัวเกือบทุกตัวนะ แล้วความคงทนมันนี่เดี๋ยวนะ ตะกี้ก็ปรับไปเยอะเลยนะเว้ย ขุดแล้วก็แตกเหมือนเดิมหมด ที่มัน นี่มันของจากตำนานนะ แตงโม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้เราขุดอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เราขุดแตงโม ใครใครมา เนี่ย ทุบแล้ว damage เยอะกว่าอีก เทเลสโคป มีแตงโมพิเต้ drop ด้วย นะครับแล้วมิโบเขาบอกว่าจะอัปเดตใช่ไหมครับผมก็เลย จะสร้างที่สถานที่ที่หนึ่งเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปสินะ แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยวิ่งเลย หรือว่ามีวะ อืม ดูสภาพแล้วนั่นไม่มีอะไรหรอก ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่มีอ่ะ มาได้ละ เฮ้ยโก้ ทำไมต้องเป็นชุดเกราะเพชรวะ เขาบอกว่าชุดเกราะเพชรมันดีสุดแล้วใช่ไหมทุกคน คุณเห็นชุดเกราะเพชรไหม มันใช้แล้วมันไม่พังใช่ไหมอ่าฮะ แล้วพรุ่งนี้พังนะ เฮ้ย มี creeper ข้างหลังเราเราต้องไปฆ่ามันก่อนคุยกับใครคุยกับกระต่ายผีเลย ไม่คุย แตก ฉันมาทำอะไร เฮ้ยขึ้นยังไงดีวะ เนี่ยนะ เราจะไปที่ทะเลสาบตรงนี้ครับ <laughs> คนที่ว่าทะเลตรงไหนวะเฮ้ยมันเหมือนกองทรายเหี้ยหนึ่งที่อ่ะเออ ใช่แหละ ต่างคนกันต่างได้กันด้วยรู้จักปะ ดูกันนะว่ามันก็เหมือนทะเลสาบแบบธรรมดาใช่ไหม ไม่มันไม่ธรรมดาครับ เราจะว่ายน้ำไปหามันครับ มีปลาเต็มเลย ปลาตายด้วยโอ้โหโคตรดี โอ้โห monster เกิดตรงนี้เองโอ้โห epic เนี่ยครับ <coughs> ครับตรงนี้เป็นที่ที่ช่วยได้หนึ่งอย่างครับคือเราขึ้นไป ยืนบนน้ำเหรอวะ เปล่าครับเราเราอยู่ในบ้านน้ำ บ้านล่องหนต่างหากครับทุกคน อยู่บ้านล่องหนใช่ไหมเราสามารถออกได้ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันทำไม อ๋อลืมไปถ้าเราขุดปุ๊บเราก็จะได้ของมา มาเป็นหมวกนะครับนะเราขุดเลยรำคาญนะ อ่าเรียบร้อยครับ อ่า <laughs> เดี๋ยวนะถ้าเราขุดเราจะได้หมวกแล้วทำไมมันเราขุดที ทำไมเราขุดอันนั้นไม่ได้ ก็ใช่กูทำผิด อีกแล้ว เนี่ย เนี่ยทุกคนครับ อุปกรณ์เนี่ยพังง่ายมากเลยฮะเนี่ยไอ้ค้อนเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขุดหินขุดดินโคตรไว แต่พังง่ายเหมือนทอง ใช้ได้ใช้ดีใช้ไปก็ หมดอารมณ์เล่น ขอน้ำเนี่ยขอบคุณน้ำปลาตากบหลบเสาไฟ แต่ขุดจะมองไม่เห็นกบ กบหลบเสาไฟ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ แห่งเมืองรัตนโกสินทร์ด้วยที่ ที่ช่วยบริจาคเงิน สามพัน บาทเพื่อ เพื่อเพื่อโรงพยาบาลศรีธัญญาใหม่ แล้วเนี่ยครับตัวละครใหม่เนี่ยครับตัวละครครับ เป็นเจ้าของแมปนะฮะคือกูเองฮ่าฮ่าฮ่า มันถูกขังในกรงซึ่ง ซึ่งเราสามารถทำลายกรงได้นะฮะแต่อย่าทุบมันนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวมันตายได้เออถ้าเราคลิกมันเราก็จะขายไม่อยากซื้อก็ปรับก็กลับไปโอเค เฮ้ยตอนนี้ครับเรามี candy ใช่ไหมก็ซื้อได้ของอย่างคือ ถ้าคุณบอกว่ามันหายังไงวะ จะทองด้วยโอเค ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันหายังไงครับ candy ก็ต้องหากับเอ่อไอ้บล็อกอะไรวะ แตงโมพิเต้กับ อะไรวะอีเตอร์เออ ส่วนนั่นนะครับโอ้ย เดี๋ยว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  นะรู้สึกว่าไก่เอ๊ะครับ ทองหาได้จากง่ายๆเลยครับโคตรง่ายครับ นะเราเรือเราจะใช้แค่หมัดเปล่าในการต่อสู้กับมันนะ ใช้ใช้อะไรดีวะ ใช้อันนี้เลยนะ บอลเกงกี ฟาบแม่งนี่ครับเราก็จะได้นี่มาครับ จะเป็นไก่ ไก่สปีดหนึ่งอัน ทอง เลเวลเยอะหน่อย ไปวิ่งเลย เราเห็นพวกนี้พอแล้วมันคานว่ะวิ่งเลย เห็นไหมหาง่ายมาก candy หาง่ายเหรอเออ ถ้าถามหน่อยมัน drop กี่ตัววะ ชิ้นเดียวไงเออ เออว่ะกูลืมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่มใหม่ นะ ครับส่วนบ้านละส่วนที่นี่นะครับที่เนี้ย เฮ้ย อย่ามากวนที่รำคาญเอ้ย ทำไมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่ะ เพิ่มไม่ได้อ๋อมันไม่มีไฟ นี่ครับชนเผ่าอุกา ยูกันดานะฮะ เฮ้ยนี่ไงบ้านหลังนี้แหละต้องเข้าไปนะครับ สำหรับใครที่สำหรับใครที่กำลังจะตายครับมาบ้านหลังนี้ครับบอกเลย ว่าคุณนั้นน่ะเป็นสุขแน่นอนปิดประตู ไม่โดนหรอกอีดอกเอ้ย โง่ว่ะ โง่ พวกหัวเราล่มมันโง่จริงๆ สภาพอะไรสักวะ <laughs> บอกแล้วค้อนทอ ค้อนทอไหมล่ะ ฟาดทีนึง ดับคาที่ ถ้าคุณไม่เล่นกับเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่ตาย แต่คุณต้องตีสองรอบ อีอี จะปรับ damage ค้อนทอให้นะ ถ้าใครอยากเล่นนะ แต่ว่ากู กูแชร์ไม่เป็นวะ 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 ไม่เป็นไร แล้วเราลองมา เราจะลองมาดูถ้าเราขุดแล้วจะได้อะไรครับตบคือ candy ครับ เราขุดยานี้ครับ เราก็ได้ยาใช่ไหม เอา เฮียนี่ บ้านพัง โอเค สวัสดีครับ คุยกับผม บาย